Firestash นะครับ ก็เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ outdoor แล้วกันยังชีพ survival ฉุกเฉิน emergency อะไรก็ตามนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ยืมมารีวิว ส่วนราคาเท่าไหร่ ซื้อที่ไหน ดูใต้คลิปที่ description และ pin comment นะครับ อันนี้ก็เป็นไฟแช็กพวงกุญแจแล้วกัน หรือว่าเป็นพวงกุญแจที่สามารถจะจุดไฟเหมือนไฟแช็กได้ กันน้ำนะเขาบอกห้อยกุญแจได้แล้วก็จุดไฟได้ด้วยนะครับ True Utility นะครับ ชื่อแบรนด์รหัสคือ ที ยู สองหกสอง นะครับ Firestash นะครับ Mini Waterproof Key Ring Lighter นะครับ เป็นไฟแช็กห้อยกุญแจขนาดเล็ก Replaceable Flint and Wick นะครับ ไส้เปลี่ยนได้นะครับ แล้วไอ้ตัว spark ที่จุดไฟอ่ะ แบตเขาเรียกถ่านเนาะถ่านไฟแช็กก็เปลี่ยนได้ด้วย Refillable with lighter fluid เติมน้ำมันไฟแช็กได้ด้วยนะครับผม หน้าตาก็จะประมาณอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูข้างในกันว่าเป็นยังไงครับ ตัวตลับเป็นพลาสติกใสนะครับ แล้วก็เปิดด้วยการงัดแบบนี้นะครับ แล้วยกบานพับเนี่ยอาจจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ตัวเคสเป็น water tight ด้วยก็คือกันน้ำกันฝุ่นได้เพราะมี O-ring นะครับ แต่ว่าดีระดับไหนก็ไม่ทราบ อันนี้ก็จะมีราคาบอกว่า หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะ เป็นผู้ชมนะครับ เขาสั่งซื้อมาแล้วเขาอยากจะให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เผื่อบางคนจะมีไอเดียเออสำหรับคนที่ชอบอุปกรณ์แบบนี้นะครับ ก็ลองไปดูเป็นตัวเลือกว่า มันน่าสนใจไหมนะครับ เป็น พวงกุญแจห้อยแบบนี้ขึ้นเครื่องไม่ได้นะครับ ย้ำนะ ถ้าเขาตรวจเจอนี่คือโดนยึดแน่นอนนะครับ น้ำหนักทั้งอันเลยคือ ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหก กรัมนะมีน้ำหนักประมาณนึงแหละ ตัวเล็กๆขนาดนี้นะครับ ขนาดของแคปซูลไม่รวมไอห่วงห้อยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สอง นิ้วโดยประมาณนะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่มาก ตัว canister หรือตัวกระป๋องเนี่ยครับ จะเป็นวัสดุน่าจะเป็นสเตนเลสไม่ก็เป็นเหล็กโครมนะครับ ซึ่งถ้าลองสังเกตดูเนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะมีหน้าตาคล้ายๆแคปซูลยานะครับ เห็นไหม ซึ่งเจ้าแคปซูลเนี้ยนะครับ มันก็จะช่วยให้พกพาแล้วก็ดูแบบไม่ประเจิดประเจ้อมากนักนะครับ เหมือนเหมือนพวงกุญแจธรรมดา แต่มันก็น่าสงสัยเพราะว่ามันข้างในมันมีอะไรวะนะครับ แน่นอน ตัวห่วง split ring เป็นแบบแบนกว้างทำให้ เกี่ยวเข้าไปในพวงกุญแจหรือว่าสามารถจะพกพาได้แน่นอนนะครับ มันมันหนาเนาะ มันแข็ง แล้วก็ตัว split ring เล็กเล็กๆตรงนี้ก็มีด้วย ส่วนการเปิดก็เพียงแต่หมุน นะครับ ออกแบบนี้เราก็จะเจอกับฝาครอบ ซึ่ง ฝาจะมีเกลียวอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมี O-ring นะครับ อันนี้แห้งหน่อยเนาะ แล้วข้างในก็จะเป็นตัวล้อสำหรับ spark แล้วมีไส้นะครับ ซึ่งการเติมน้ำยานะครับ ผมเดาว่าน่าจะ หยอดลงไปในนี้เลยนะครับ จุ่มๆลงไปเนาะแล้วเดี๋ยวเราลองดูนะครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่า spark มันติด แต่ว่า ไอตัวไฟอ่ะมันไม่ติดนะครับ เพราะว่าน้ำมันไม่มี อ่า มันก็จะแบบเนี้ยฟึดๆ ถ้ามีน้ำมันชุ่มๆอยู่ที่ไส้มันเนี่ย มันก็จะติดเป็นไฟแช็ก แล้วก็ ใช้ก่อไฟอะไรได้นะครับ ตัวถ่านแบตนี้ก็เปลี่ยนได้ด้วยนะครับ จะถอดยังไง ไม่ทราบเหมือนกัน เดาว่าน่าจะหมุน มันมีวิธีหมุนมาแหละเนาะ ครับ เติมเติมไส้เติมอะไรก็เก็บก็หมุนประมาณนี้นะบิดบิดแค่นี้เลยนะครับ ก็เป็น พวงกุญแจที่ <laughs> ซ่อนไฟแช็กไว้ข้างในแล้วกัน จะว่าอย่างนั้นเนาะ นะครับแบรนด์ก็ tru utility แหละมั้งนะครับ เป็นไฟแช็กขนาดเล็กห้อยกุญแจรถ ไส้เปลี่ยนได้ น้ำมันเติมได้ แล้วก็ไอ เขาเรียกว่าอะไรอะไอถ่านนะครับถ่านไฟแช็กก็ได้ด้วยนะครับผม อืม ประมาณนี้เลย เติมยังไงไม่รู้ ผมพยายามจะหมุนมันหมุนไม่ได้นะครับ น่าจะต้องแหย่น้ำลงไป จิ้ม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 ให้มันชุ่มชุ่ม นะครับล้อก็ ชึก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 ประมาณนี้นะครับ เล็กดี นะครับ ดูเรียบๆ เป็นพวงกุญแจนะประมาณนี้นะครับผม เราเจอกันใหม่ episode หน้านะครับทุกคน ไว้ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่มีอะไรมาให้ดูเรื่อยๆเลย บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.